CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ CinemaCafe โดยป้าหมูกับแม่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะป้าหมู
สวัสดีจ้า
สบายดีนะคะ
สบายดีจ้า
<laughs>
<laughs> เฮ้ยตอบทันทีสาธุจ้า
สาธุ เออ ยังยังอยู่รอดปลอดภัย
ยังอยู่หนังเหนียวอยู่จ้า
ซีซั่นนี้เรายังรอด
รอดแน่จ้า
ไม่รู้ถึงเมื่อไหร่
เออ
เป็นคำถาม
ดิฉันรอดแน่ดิฉันรอดเพื่อไปเลือกตั้งผู้ว่าอ๋อวันที่ออก
โอ้ยตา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 ยวันที่เรา
วันที่ออกอากาศใช่ฉันอ่าวันรุ่งขึ้นดิฉันไปเลือก
เออ เอาป้าไม่ได้อยู่นนทบุรีเหรอ
ดิฉันอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค งั้นอย่านอนหลับทับสิทธิ์
เอ่อ ไม่ทับค่ะดิฉันจะแบบอื้อหือคึกคักมาก
อ่า ต้องรีบนะ เล็งนะ สองใบนะ ใช่ไหม
เออสกด้วยอ่าโอ้โหมัน
อ่า สองใบอ่าอย่าลืม อย่าลืมนะ ไปใช้สิทธิ์กัน
มันช่างเป็นอะไรที่ตื่นเต้น
มีชีวิตชีวาสนุกสนาน
สนุกมากเลยมันสนุกมาก
นี่ก็ตามดูดีบงดีเบตบ้างอะไรบ้าง
ดู
อ่านะ
เออ
ตามโอกาสเอื้อมหน่วย
อ่า
สมัยนี้ก็ดีนะ เราไม่สะดวกดูตอนไหนแล้วก็เก็บไว้ดู
ใช่ใช่ใช่
เอาไว้ดูตอนย้อนหลัง
ใช่
ไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบจะออกออกสดออกอะไรอย่างนี้เนาะนะ
เออ อ่า อ่า มันก็เป็น feeling คนละ feeling นะ
ชีวิต ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปละ
มันเปลี่ยนคุณจะทำเป็นวัยรุ่นยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์มันก็ไม่ได้แล้วนี่มันสองพันยี่สิบกว่าๆแล้ว <laughs> เออ
เออมัน เดี๋ยวโลกก็แตกแล้วไม่ใช่ สัปดาห์นี้ก็จะมาชวนพูดคุยนะ ภาพยนตร์เรื่องที่จะไม่พูดคุยก็ไม่ได้
โอ้โห
เป็นฮอตฮิต
มันเป็นอะไรที่มัน Talk of the Town
อะไรนักหนา เออ ขนาดนั้น
สุดๆเลยมาม้วนโรเตียนมา
เห็นคราวนี้เป็นดิฉันม้วนนะ แต่ว่าป้าเนี่ยก็ดูแล้ว
นั่นน่ะสิ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าแจมได้
ไม่เป็นไร
จริงๆ เรื่องนี้เห็นตั้งแต่
ได้หมด
อยู่ท้ายๆ top สิบ นะ ตั้งแต่แบบเบอร์แปดเบอร์เก้าอะไรเงี้ยยังว่าเอ๊ะ
อืม อืมอืม
หนังอะไรอินเดีย ก็กล่าวว่า
เออ
อ่ะ ไม่เป็นไร ยังอยู่ใน อยู่ ตอนนั้นอยู่แบบปลาย top สิบ
ปลายปลาย
แป๊บเดียวอ่ะ เหมือนดีดนิ้วอยู่ๆก็แบบขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งจ้า
ขึ้นป้าปาดปาดเลยอะ เออ
งงมากนะ แล้วก็เห็นบอกว่าแบบเป็นอันดับหนึ่งแบบที่ต่างประเทศด้วย
เออ อืม
แบบเป็นได้รับการแบบการกล่าวขวัญ การพูดถึงนะ
อืม
แต่จริงๆ อันนี้ก่อนจะไปที่หนังเนี่ยดิฉันว่าอันนี้แหละเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง
แรงที่สุด
นะ โอ้โหเห็นเซเลบริตี้ดารา
มัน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 โอ้โห แม้แต่
ช่างแต่งหน้า
อดีตสส คุณปารีณา
อ่า พูดได้ใช่ไหม เราพูดได้เนาะ
ก็ไม่ก็เขาก็เขาออก TikTok นะเขาออกสื่อเป็นเขาก็ทำท่า
อ่าใช่นะ ทำท่า ไม่ใช่นี่ไม่ได้อะไรนะ
<chuckles> โพสท่า
ลามไปถึงเด็กนักเรียนละ เพื่อนลูกชายดิฉัน
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่ เออ เด็กผู้หญิงก็ทำท่ายืนโพสอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะมันดีหรือไม่ดี
อ๋อ เอ๊ะ
แต่ว่า
นั่นไงนั่นแหละ
ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็อย่างที่คังคูใบเขาบอกแหละว่า อา อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ เก่าแก่
เก่าแก่
นะ เก่าแก่ที่สุด
ตั้งแต่ยุคพุทธกาลเนาะ เออใช่
อันนี้ฉันว่าตั้งแต่มีมนุษย์น่ะ <laughs> ก็ก็มี
คเอ่อ อะ ตอนตอนนั้นอาจจะยังไม่ คนมันน้อย
อ่า
มันยังบาลันซ์กันอยู่
อ่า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 เป็นไปได้
ยังพอได้ เออ ไม่ต้องค้าขาย
นะแต่ ไม่ต้องค้าขาย
เออ
ให้ ให้ฟรี
ใช่
<laughs> อ่ะ
<chuckles> ตามสัญชาตญาณ
แต่ว่าเรื่อง ภาพยนตร์เรื่องนี้นอกเหนือจากประเด็น ประเด็นการค้าประเวณีเนี่ย ส่วนหนึ่งภาพยนตร์เขาคงจะตั้งใจพูดเรื่องของ
อืม
ของประเด็นการ อ่า ประเด็นการเรียกร้องสิทธิ
ถูก
ความเท่าเทียมนะ แล้วก็การทำให้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่มัน
เออ ถูกกฎหมายเพื่อที่จะได้รับการคุ้มครองอืมนั่นแหละสำคัญ
ถูกกฎหมายได้รับ นะในในในหลายๆเรื่อง
อันเนี้ยสำคัญ อืม
นะคะ แล้วก็จริงๆก็มาจากหนังสือนะ เห็นว่ามาจากหนังสือชื่อว่า Mafia Queens of Mumbai
อืม
แต่งโดยคุณ S. Hussain Zaidi
อืม อืม
and Gane Borges นะซึ่งก็ทำให้อยากอ่านหนังสือเลยเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นว่าเนี่ย
อือ ๆ ๆ
ซอฟต์พาวเวอร์เต็มรูปแบบ
โอ้โฮ เรื่องนี้คือพูดแล้วก็ขนลุก
<laughs> ดูจบ
คือมัน มันแบบเหมือน Big Bang อะ
อ่ะ
ระเบิดเปรี้ยงขึ้นมาเลยอะ
อาหารอินเดียก็รู้สึกอยากกินทั้งๆที่ในเรื่องก็ไม่ค่อยมีฉากรับประทานอาหารนะ แต่มัน
น้อ
คือมันมันมาครบหมดเลยอะทำให้อยากลุกขึ้นมาแต่งตัว
ย ๆๆครบ
ลุกขึ้นมาอยากเต้น อยากกินอาหาร
ชุด
อยาก
เออฉันน่าจะเอาขุดชุดแขกมาใส่หน่อยนะ
รวมกระทั่งอยากไปเที่ยวด้วย คือมันแบบครบ
อาใช่ๆ
ครบเครื่องจริงๆเรื่องนี้
อาๆ
นะแล้วก็ เอ่อ มัน มันมีความ เอ่อ สนุกสนานนะ ดูได้แบบ
อืม
ดูได้ดูดี แล้วก็ เอ่อ เอ่อ เรื่องราวเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นเป็นการเล่าถึงเรื่องที่เขาว่าเป็นชีวิตจริงนะของคุณ
อา เออ อืม
อ่า คังคูไบ ในเรื่องเนี่ยเขาชื่อ อ่า Gangubai Kathiawadi
อา
ชื่อมันก็อาจจะออก
ออกเสียงยาก
เสียงยากนิดนึงนะ
ออกเสียงยาก
เอ่อ แล้วก็ เอ่อ เขา เขาเป็นพูดง่ายๆเป็นโสเภณี แต่ว่าก่อนจะมาเป็นโสเภณีจริงๆก็เป็นเด็กสาวที่อยู่ในครอบครัวที่
อืม
เอ่อ เป็นอาลูกสาวทนายความคุณพ่อเป็นทนายความนะแต่ว่าถูกแฟนหลอกมา
ดูดีด้วยซ้ำไปเนาะ อืม อืม อื้อฮือ
ซึ่งจริงๆไอ้ ไอ้เรื่องการขายเขาเรียกอะไรนะ การซื้อขายโสเภณีในอดีตที่อินเดียน่าจะเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นได้แบบง่าย
อา
ง่ายดาย
ใช่
นะคะแล้วก็ขายกันในราคาแบบไม่
มัน
ไม่เท่าไหร่ ชีวิตถูกจังเนาะ
โอ๊ย
อย่างว่า
เจ็บ เจ็บปวด
เจ็บเจ็บจี๊ด
เจ็บปวด
นะแล้วก็ในเรื่องก็จะมีฉากที่แบบว่าถ่ายทอดความการแบบถูกถูกทรมานถูกซ้อมโดย
อืม
โดยผู้ชายที่แบบมีอำนาจเหนือกว่า ในการที่จะแบบเขาเรียกอะไรมาซื้อ
อืม มาซื้อบริการแต่ว่าลูกแถมมันเยอะเหลือเกินมันมากเกินไปมันทำร้ายอะอืม
ซื้อซื้อบริการแต่ว่า มันอ่า มันมากเกินไป นะ แล้วเธอก็มีร่องรอยของการถูกทำร้ายนั่นนู่นนี้นะแต่ว่าความที่แรก
อืม
เรียกว่าอะไร ความที่ อ่า ไม่ยอมอ่อนด้อย อะไรนะน้อมต่อ
อืม
ต่อ การถูกกระทำนะเธอก็ลุกขึ้นมานะแบบเหมือนกับลุกขึ้นมาทวงคืนอำนาจนะแล้วก็แต่ว่าไอ้การทวงคืนอำนาจนั้นก็ไปติดต่อกับ
อืม อืม ก็มาเฟียเหมือนกัน
มาเฟีย ก็แง่ล่ะจะให้ทำยังไงเนาะ
ผู้ชายเหมือนกัน มันก็อืม
เราก็ไม่มีอำนาจเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีอำนาจได้เราก็อาจจะต้องพึ่งพิงหรือขอความช่วยเหลือจากคนที่เขามีอำนาจมา
อืม มากกว่า
มากกว่านะแล้วก็รวมถึงการได้รับการยอมรับนะในในใน
อืม อืม
community ของเธอ
อืม
นะเพราะว่าเธอก็ต่อสู้เพื่อเพื่อผู้หญิง
อืม
นะแล้วก็ได้ถูกได้รับเลือกเห็นว่าถูกได้รับเลือกเป็นเขาเรียกอะไรนะเอ่อเทศเขาเรียกอะไรเทศเพศเทศ
เขา เขาใช้คำว่า มุขมนตรีอะ
มุขมนตรีเหรอ
ดูหนังอินเดียหลายเรื่องจะมีศัพท์คำว่า
เออ
เอ่อ จะเป็นมุขมนตรี มุขมนตรีหลายเรื่องมากเลยเออ
อืม ถูก
มันน่าจะแบบอารมณ์แบบ
คือได้รับการยอมรับ
นายอำเภอมั้ง ไม่รู้
อ่ะแล้วก็มีสปีชตอนท้ายเนาะในเรื่องที่ที่เธอลุกขึ้นมา
เดา ๆเอา เออ เออ อืม
เอ่อกล่าวถึงอาชีพนี้กล่าวถึงสิทธิ
เออ อะฮะ
ที่ผู้หญิงควรจะต้องได้รับ
อืม
นะจากจากการจากการประกอบอาชีพ
อืม
จริงๆมันก็เรียกได้ว่าแทบจะทุกอาชีพแหละไม่ใช่เฉพาะอาชีพนี้
ใช
นะเอ่อหนังเนี่ยก็สวยเหมือนอย่างที่อะไรถ่ายสวย
่ ถ่ายสวย
production สวย art di สวยแล้วก็
เป๊ะ นางเอกสวย พระเอกหล่อ
อ่านางเอกนางเอกสวยพระเอกหล่อน่าจะเกินเกินจริงหมายถึงว่า
อะ
<laughs> แต่มันก็คือแบบ
<laughs> เฮ้ย มันก็หนังไงเออ
มันก็เป็นหนังอ่ะเออเพราะว่า
มันหนัง มันหนังจริง มันก็ต้องต้องปรุงด้วย
พอหนังออกมาเนี่ยก็จะมีภาพการนำภาพของตัวจริงมาเทียบกันอ่ะเนาะก็จะเห็นว่าคุณที่เขาเป็นตัวจริงๆเขาก็จะมีลักษณะอ่ะเราไม่ได้พูดถึงเรื่องหน้าตากันแล้วกันแต่หมายถึงว่า
อืม อืม
อ่าก็มีแต่เห็นว่าห่มใส่สาลีขาวเหมือนกัน
เราเรามีความรู้สึกว่า
นะ
ส่าหรีขาวมันต้องมีความหมายเหมือนกันเนาะในใน
อ่า ความบริสุทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ซึ่งไม่มีซึ่งเธอไม่มีไง
อืม ไม่ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจ มันอาจจะเป็นแบบเป็นเรื่องของ
เออ
<tsk> เป็นเทพ หรืออะไร ไม่ อันนี้ไม่แน่ใจ
อ่าเป็น
อันนี้เดาเอานะ
อ่าหรือว่าเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะอ่าเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ
อืม คนยอมรับเป็นผู้ที่น่านับถืออะไรอย่างเงี้ย
นะ อ่า ซึ่งเธอก็เอ่อในเรื่องก็จะใส่สีใส่สาลีขาวอยู่แบบ
อืม
อยู่ตลอด
ใช
ซึ่งแบบโอ้โหดูเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยอยากไปซื้อมาใส่บ้าง
่ ไปเปล่า พาหุรัด
<laughs> อะไรแบบนั้นรับรองพาหุรัดขายดีแน่นอน
เออ จริง
นะแล้วก็เอ่อเต้นก็โอ้โหระเบิดเถิดเทิง
จริง ๆ ถ้า
ไม่มากไม่น้อย
ไม่มากใช้คำว่าไม่มากไม่น้อย
อ่า
เพราะว่าถ้าถ้า Bollywood เต็มสูบอะมันเต้นมากกว่านี้
ใช่มากำลังพอดี มันต้องมากกว่านี้อ่า
แต่อันนี้มันกำลังดี
อ่า
แล้วมันเหมือนมันครบเครื่องความเป็น Bollywood แต่ว่ามันก็มีคอนเทนต์ที่เพื่อสังคมอะอา
อ่า สัตว์ อ่า
มันดีเจ๋งดี
ใช่ นะอันนี้ไม่ spoil นะแต่ว่า
เออ อย่าไปสปอยล์
ถามป้าว่าชอบฉากไหน
ดิฉัน ชอบ อุ๊ย หลายฉากนะ
อ่ะ
ฉากที่มันจะมีคู่แข่งตอนเขาเลือกตั้งกันน่ะ แล้วจะมีคู่แข่งที่เป็นกะเทยนะต้องใช้คำว่า
นะ
เออใช่
จริงๆนั่นก็เป็นคนในชีวิตจริงนะเห็นว่า
อา
มีตัวตนจริงๆที่เป็นเพศ
ฉากการที่รถ เป็นเพศที่สามอะ
เป็นเพศที่สาม
เออเขา เขามีศัพท์เฉพาะของเขานะ
อ่า
แล้วก็ลงเลือกตั้ง
ค่ะ
แล้วก็โปรยเงินฟืด
โอ้โห
ฉากนั้นมัน เรา เรามีความรู้สึกมันมีพลัง มันดูน่ากลัว
อา
พลังของเงินน่ะ
อืม
และการเคลื่อนของรถ อแล้วก็โปรย
อืม ใคร ๆ ก็อยากได้แหละเนาะเงินน่ะ
โอ้โฮ มันมัน
ไม่ต้อง
มัน มันนั่นมาก
แต่ว่าคู่แข่งของเธอคนนี้ก็คืออยู่มาอย่างยาวนานในเรื่องอะนะแล้วเธอก็เหมือนกับจะมาโค่นอะ
ยาวนาน
ว่าง่าย ๆเป็นน้องหน้าใหม่
ใช่แล้วแต่ฉากจบดีนะ ฉากจบก็ดีด้วยนะ
อา
โอ้โฮดี
งั้นต้องไปดูเอา
โอ้ จริง
ดิฉันชอบฉาก
เอ่อจีบกัน <laughs> ฉันก็แกฉันก็ชอบ
เล่นไพ่ อันนี้ไปดูๆอันนี้คือแบบ
อันนี้ก็ชอบ อันนี้ก็
อืม
น่ารัก
น่ารัก นะ แล้วก็เป็นแบบ
<chuckles> นี่เสียงสองอะนะเสียงสูง
เออ
<chuckles>
เป็นแบบ อุ๊ย คิดได้ไงอะ
น่ารักมาก
คือแบบคนคนคิด คิดได้ไงฉากนี้แบบ
โอ
มันดูแบบว่ากุ๊กกิ๊กน่ารัก
๊ย
แล้วมันดูเล่น แล้วก็เล่นดีด้วยทั้ง สองคน
ใช่ สอื้อฮือ
เป็นภาษากายที่ดูแล้วแบบ
ดูแล้วเคลิ้มอะ
อมยิ้ม
เอ๊ย
เออ
<laughs>
อะ อะไรจะแบบ
ฮะ
สวยงามขนาดนี้นะ แต่ก็เห็น
โอ้มัน
เห็นมีญาติ เขาเรียกอะไรนะ บรรพบุรุษ ลูกหลานอะของคังคุไบเขา
ลูกหลานเขาฟ้อง
อา เขาออกมาบอกว่าจริง ๆ แล้วคังคุไบไม่ได้เป็นโสเภณี ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ทำอาชีพนี้
อืม
แต่เดาว่าน่าจะแบบเหมือนกับเข้าไปช่วยเหลือ
อืม
ไม่รู้ไม่รู้อีท่าไหนอะไรยังไง
อืม
เราก็เสพสื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ
คือมันก็กรอง ๆ เราว่าเราดึงเฉพาะคอนเทนต์ที่สำคัญของเรื่องอะนะ
อา หนังเขาอาจจะพยายามทำให้มัน ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไร ดู drama ขึ้นด้วยการใส่ว่าตัวละครเป็น
ใช่ ถูกทำร้าย เป็นโสเภณีเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อาเป็นโสเภณีแต่ในความเป็นจริงก็อาจจะอีก อีกเรื่องหนึ่ง เราก็
เออ อาจจะมีความใกล้เคียงกันเช่นปกป้องสิทธิของ
อาเราก็อาจจะต้องดูแล้วก็
เพราะไปเจอ
อา
Nehru ด้วยอะ นายกอะที่ห้อยกุหลาบแดง
อา ๆใช่ๆ
อย่างงั้นน่ะอืม
ๆอา นะ อา โอเคแหละ สนุกสนานนะ
โอ้โฮ ในโลกออนไลน์นี่เก็บ detail แบบเยอะแยะเต็มไปหมด การดื่มชาใน
อืม
จานรองก็มี
อ๋อเออ ๆ ใช่เห็นเหมือนกัน คนก็จะมารีวิวว่าต้องดื่มยังไง
อา
อ มวิถีของ
เออ อะไรอย่างเงี้ยอา
โอ้โฮ มัน มันเป็นมากกว่าหนังไปแล้ว
ถูก ๆ เรื่องนี้มันมากกว่าหนังอืมจริง
<chuckles> เออนะเราก็ อา ลองดูนะคะ อา พักม้วนโรตีของก้อยวันนี้
ๆอา เดี๋ยว โอ้ กับ
ยัง ร
โรตีเหมือนกัน อ่า ฉันก็
อ๋อ
ฉันก็ต้องสู้กับคุณสิคุณมาม้วนโรตีฝ่าย
อา
เดียว มันก็กระไรอยู่
ไม่ได้ นะ ขอจิ้ม จิ้ม อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ แกง
<chuckles> แกงถั่วมันมี <chuckles>
แกงถั่ว พูดแล้วหิวเลยอยากกิน
เออ
ชอบกินอาหารอินเดียเหมือนกัน
น่ะ
อะ แล้วเราพักสักครู่ค่ะ
มา ค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
อ่าของคุณอินเดียดิฉันก็อินเดียเหมือนกันแต่ว่ามันมันคนละ
อ่าเอามาสู้กัน
mood คนละ feeling เลยนะอันนั้นมันเกี่ยวกับในเมืองหลวง
อ่า อืม
แล้วก็เป็นเรื่องราวของโสเภณีเนาะการต่อสู้เรื่องราวดราม่าเข้มข้นแต่ของดิฉันนะ
อืม
feel good
อ่า
นะ เอ่อ feel good เพลงเพราะเรื่องราวน่ารักหนังเรื่อง Dhanak กำกับโดยคุณนาเกสเอ่อ คุกุนัวนะปีหนังปี สองพันสิบห้า
อืม
อ่ะก็หลายปีมาแล้วเหมือนกันแหละเราก็เห็นฉายฉายใน Netflix ก็เห็นแล้วก็คลิกผ่านคลิกผ่านแบบมันจะ feel good อะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านบางทีก็อารมณ์ feel bad นะเอ๊ะแต่เอานะจะมาสู้กับของคูไบมันก็ต้องหาเจ๋งๆหน่อยหนังเรื่องนี้ก็ได้ได้ได้ส่งชิงออสการ์ด้วยนะ
อ่า อืมเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เขาชนะรางวัล Crystal Bear กลางปีน่าจะที่ที่ที่เยอรมันนะได้ได้ The Best Children Film เลยนะ
อ๋อ
อ่าคือคือเป็นเป็นหนังเด็ก
อืม หนังเด็กด้วย
เป็นหนังเด็กเป็นหนังเด็กเป็นหนัง feel good เป็นแบบอืมเป็นทุกอย่างของคุณ <laughs> เรื่องก็มีว่า <coughs> ก็จะมีพี่น้องคู่หนึ่งก็คือพี่สาวเนี่ยชื่อชื่อปารินะอายุอายุสิบขวบแล้วก็มีน้องชายชื่อโชโชตูโชตูเนี่ยอายุแปดขวบแต่ว่าโชตูเนี่ยก็จะโชคร้ายหน่อยก็คือตาบอด
อืม
และเจ้าเด็กน้อยสองคนเนี่ยก็พ่อแม่ก็เสียชีวิตอีกจากอุบัติเหตุคือ เอ๊ะเคยไปที่ใจปูมะ
ยังไม่เคยอยากไปเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า คือคือเรื่องราวเนี้ยมันเกิดที่รัฐราชสถานซึ่งมันจะเป็นมันจะมีส่วนคนไทยส่วนมากเราจะเรียกราชาสถานอ่าราชาสถานนะนะ
ราชาใช่ ก็เป็นสถานหนึ่งในที่ท่องเที่ยวนะ
ใช่แล้วก็จะมีเมืองใจปูคนไทยก็จะเรียกชัยปุระ
อ่า
อ่าแต่ว่าถ้าถ้าออกไปหน่อยมันก็จะเป็นบุชกาแล้วก็จะเป็นแบบตามบ้านนอกอะมันจะเป็นพวกทะเลทราย
อืม
มันจะเป็นเขตทะเลทรายอารมณ์แบบเหมือนถ้าเราไปเห็นปราสาทสายลมก็แบบเหมือนอาหรับราตรีอะไรอย่างนั้นอ่ะเอาอ่ะเอ่อเจ้าเด็กน้อยสองคนนี้ก็ไปอยู่ในหมู่บ้านเอ่อห่างไกลหน่อยบ้านนอกบ้านนอกหน่อยกลางแล้วก็ใกล้ๆกับทะเลทราย
อืม
ทีนี้ไอ้เจ้าเด็กสองคนนี่มันไอ้เรื่องนี้ก็แบบเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันก็คือเขาก็คลั่งไคล้ดาราในดวงใจคือเหมือนพวกดาราดังๆในอินเดียเนี่ยจะเรียกว่าแบบในระดับที่แบบคนนับหน้าถือตาชื่นชมในระดับเทพกันเลยแหละ
อืม
อ่าคนพี่เขาก็จะชอบชารุขข่านเคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
ชาชารุขข่านเนี่ยจะดังมากแล้วก็จะเน้นแนวกุ๊กกิ๊กดราม่าสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยส่วนเจ้าน้องชายที่ตาบอดนะ
อืม
แต่เขาก็เป็นติ่งซัลมานข่านเออแล้วตอนกลางๆท้ายๆเรื่องก็จะค่อยๆเฉลยว่าเอ้ยตาบอดทำไมยังสามารถเป็นติ่งซัลมานข่านได้
อืม เออ
ซัลมานข่านเนี่ยจะ จะเป็นแบบเหมือนแอคชั่นอะกล้ามจะโตกว่าชาลุข่านก็จะแบบว่าต่อสู้เล่นหนังแอคชั่นกัน
อืม อืม ชาลุกข่านอารมณ์สรพงษ์
เออ
แล้วก็ชะอะไรนะซามานข่านอารมณ์
จะ
พี่ที่กล้ามบึกๆอ่ะ
ใครล่ะ
อ่ะดูสิ รุ่นดึกรุ่นรุ่นดึกหน่อย
กรุงเหรอ
ไม่อืม
ไม่ใช่
ดูสิ นึกหน้าออกแต่แต่จำชื่อไม่ได้
เออคุณน่ะ
ไม่ได้เหรอได้ไหมย
จะนึกไม่ออก <laughs> อ่ะสองคนเนี่ยเขาก็เขาก็คลั่งไคล้หนังอะนะคลั่งไคล้หนังคือในเรื่องมันก็ไม่ได้ดูแบบดราม่ามากไอ้ความที่แบบไอ้เจ้าโชตูเนี่ยที่ตาเสียเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่ได้ทำตัวดราม่าเลยนะคือปาก็
อืม
ถึงตาจะเสียแต่ปากก็เสียตามปากตามตาไปด้วยปากมันไวมันเที่ยวสารพัดจิก ตาทอต่อสู้กับเขาไม่ได้ยั้งหรอกอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรสองพี่น้องเขาก็รักใคร่กันดีแล้วก็พี่ก็จะทำหน้าที่จูงน้องไปโรงเรียน
อืม
ไปเรียนหนังสือคอยอธิบายอะไรก็ช่วยช่วยกันนั่นแหละ แต่พี่ก็จะมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะให้น้องเนี่ยตาดี
อืม
วันมีอยู่วันหนึ่งก็ลุงเขาสายอยู่กับลุงกับป้า ก็แอบหนีป้าไปดูหนังเป็นแบบหนังกลางแปลงอ่ะเหมือนที่เราเคยไกด์ที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะเขาจะไปฉายหนังใช้โปรเจคเตอร์อ่ะ
อืม อ๋อ อ่าอ่า
แล้วก็ปูผ้าขาวแล้วก็ฉายหนังแล้วก็ชาวบ้านก็นั่งดูกัน
อ่า ไปดูอ่า
เอ่อล้อมวงกันดูง่ายๆอ่ะอ่า
อืม อืม
อาศัยความมืดเป็นโรงหนังแทนอืมก็ดูทีนี้ตรงตรงทางตรงตรงแถวแถวโรงหนังมันก็จะมีป้ายแบบโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีทั้ง
อืม
โปสเตอร์หนังเนี่ยมันจะเป็นหนังที่ต้องถือว่าเป็นเป็นสุดยอดของหนังอินเดียที่แบบโด่งดังเช่นลาการ
อืม
เรื่อง เอ่ออโศกจำได้แต่ละละการจำได้แต่เรื่องละการนะก็มีชาลุกขานอามิลขานซัลมานขานอะไรเต็มไปหมดเลย
อืม ทำไมนามสกุลเดียวกันหมดเลย
ไม่รู้ตระกูลขาน
ไม่ใช่
<laughs> เออ
<laughs> คล้ายๆคนเกาหลีก็จะนามสกุลลีอย่างงี้ป่ะ
และ ลีลีคุงคังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วอันนี้เขาจะเห็นป้ายชาลุกคานเอ่อเขาจะ เหมือนจะช่วยเหลือคนน่ะคนที่แบบป่วยไข้อะไรเงี้ยก็ให้ทำจดหมายไป
อืม
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของรักษาดวงตาด้วย
อืม
ไอ้นี่ก็ไอ้พี่สาวมันก็มีกำลังกายกำลังใจมากเลยก็ทุกวันก็เลยเขียนจดหมายสแตมป์ก็ไม่มีก็ฝากไปรษณีย์บอกว่า ฝากติดสแตมป์ให้หน่อยหนูมีตังค์แล้วหนูจะเอาตังค่าสแตมป์มาให้
อืม
แล้วมันเขียนทุกวันเลย
อืม
เขียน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 ทุกวันมันก็ดูไม่ค่อยจะสำลิดผลเท่าไหร่หรอก แต่วันดีคืนดีก็ได้ข่าวอีกว่าชาลูกข่านเนี่ยจะมาแสดงหนังเหมือนมาถ่ายทำมาถ่ายหนังนะ
อืม
ซึ่งพี่เดานะน่าจะเป็นเรื่องพาฮิลีซึ่งมันมัน location มันที่ราราชสถานด้วยเหมือนกัน ไอ้สองคนพี่น้องก็เลยแบบ เฮ้ย จดหมายก็ชาลุกขานยังไม่ตอบสักที ลุยไปหาที่กองถ่ายเลย
อืม
ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องการผจญภัยของสองพี่น้อง
อืม
แล้วก็เดินผ่าทะเลทรายไปเลยนะ เพื่อจะไปหาชาลุกขานที่ที่กองถ่ายในอีกเมืองหนึ่งนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ไอ้ช่วงที่การเดินทางฝ่าข้ามทะเลทรายอะมันก็จะเจอทั้งคนใจดีใจร้ายอ่ะมันก็อารมณ์แบบ
อืม
road movie อย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นสองคนพี่น้อง เวลาเราเจอคนใจดีเนี่ยเราจะชื่นใจไปด้วยให้น้ำให้ท่า
อืม
บางทีก็จะเจอ เจอลุงเจ้าของวงดนตรีแต่งงานเงี้ย
อืม
มันก็จะมีการร้องเพลง
อา
และเพลงในใน
เข้าทางเลยร้องเพลง
โอ้โห เรื่องนี้ไม่มีเต้น แต่เพลงนี้
อาร้องอย่างเดียว
ใช่ แต่เพลงเพราะมากเพราะจริงๆเลยคือตอนนั้นน่ะซื้อซีดีเป็นเพลงอินเดียเนาะที่ที่บุชกาเพลงคล้ายๆกันเลยเพลงอารมณ์แบบทะเลทรายแบบเราเราก็ไม่รู้ใน
<laughs> เออ
detail อะนะแต่ว่าเพราะมากสนุกมากเจ้าเด็กน้อยก็ได้ร้องเพลง
อืม
พี่สาวบอกโอ้โหขอบคุณคุณลุงที่ที่รับรับขึ้นรถแล้วเป็นครั้งแรกที่น้องชายได้ร้องเพลง
อื
ดูน้องชายมีความสุข
ม อืม
ก็ได้ไปผจญภัยไปงานแต่งงานไปเจอร่างทรงไปเจอฝรั่งก็มีนะฝรั่งไปแสวงหาสัจธรรมไง
อืม อืม
เดินอินเดียและเป็นลมแดดไปไงไอ้สองคนก็ก็ผจญภัยกันไปจนไม่เล่าดีกว่าไม่เล่าดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อืม
spoil ว่าเออคุณจะได้เจอเด็กน้อยสองคนจะได้เจอชารุขข่านไหมหรือไม่เจออะไรเงี้ยแต่จริงๆเรื่องเนี้ยเราจะเห็นพลังของซอฟต์พาวเวอร์ในหนังเรื่องนี้
อืม อืม
พลังของความเป็นเป็นซูเปอร์สตาร์
อืม
ที่จะสามารถทำอะไรก็ได้ช่วยใครก็ได้แล้วทุกคนก็จะศรัทธาเอ่อเวลาที่แบบกองถ่ายมาอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนก็จะขี่มอเตอร์ไซค์บึ้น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 ไปเพื่อไปล้อมวง
อืม
ไปล้อมวงดูดูดาราที่เขาชื่นชอบ
อืม
มันจะมีหนังอยู่เรื่องนึงเรื่องลาการลาการเนี่ยได้ได้ชิงออสการ์นะภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแต่จำไม่ได้ว่าได้รางวัลหรือเปล่าอะนะ
อืม
ลาการยังมีใน Netflix อยู่แต่ว่าแล้วก็มีอีกเรื่องคือเป็นสารคดีที่ว่าด้วยการทำภาพยนตร์เรื่องลาการลาการนี่ของอามิลข่านเนาะ
อืม
เออเขาบอกว่าการที่จะกันคนเนี้ยยากมาก
อืม
และสุดท้ายเขาใช้วิธีเกณฑ์คนเข้ามานั่งดูแล้วแล้วก็ถ่ายพวกพวกแขกมุงเนี่ยแบบก็เป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นอีกมิติอีกมิติหนึ่งอะนะเราจะเห็นว่าพลังของดาราหนังอินเดียนี่มันมากมายมหาศาล
อืม อืม
ป้าน่ะฝากเรื่องนี้ไว้เพราะว่าคือของไอ้คังคูไบเนี่ยค่อนข้างจะหนักเรื่องมันค่อนข้างจะหนักแต่มันก็เห็นพลัง
Gangubai หมายถึงประเด็นใช่ไหม ประเด็นหนัก
ประเด็นประเด็นหนักแต่เรื่องนี้จะฟีลกู๊ดแต่ว่ามันก็จะมีประเด็นสอดแทรกในเรื่องของการเอาเปรียบหรือแม้แต่การที่จะซื้อขายเด็ก ก็มีด้วยมันก็แทรกๆกันไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ dark มากขนาดนั้นน่ะ
อืม
อืมแล้วนี่มันเรื่องแต่งด้วยอะนะมันก็มีความเหนือจริงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เป็นประเด็นทางสังคมไง
หนักหน่วงหนัก
อ่า ทั้งคู่
หนักหน่วงมากแต่ feel good ก็ไม่มีใครตบตีอะไรมากแต่ก็จะมีให้ลุ้นกันตลอดทั้งเรื่องเพลงเพราะดูสนุก
อืม อืม อ่า แม่
นอนดูก่อนนอนยิ้มเลย
อ๋อ
ฝันดีเลยอ่างั้นแหละ
นี่ กลายเป็นว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของหนัง หนังแขกไป
ใช่
อ่า นะ ก็ดีเหมือนกันนะ
สัปดาห์หน้าดิฉันก็ยัง
เปลี่ยนบรรยากาศ
ดิฉันยังม้วนโรตีต่อนะ
ยังเป็นอ่ะ ยังว่าโรตีอยู่
<laughs> เออ
จะบอกว่าเรื่องคังคูไบเนี่ย เดี๋ยวย้อนมานิดนึง ดังขนาดที่ว่าคุณแม่ดิฉันเองยังถาม
เออ ว่าดูยังแม่ดูยัง
หมายถึงว่า เขาเกิดอะไรกันขึ้นเหรอ เหมือนกับว่าคงในเฟซ
ใช่ใช่
ในฟี ฟีด เฟซบุ๊ก
โอ้โหเต็มไปหมด
อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเพื่อนเขาเองก็ลุกขึ้นมาใส่สาลีอะไรเงี้ย คือแบบ
ไปไปพาหุรัดกันเถอะพลอย
นะ เห็นไหม เนี่ย มันเข้า มันช่างแบบเข้าทางจริงๆนะ อ่ะ
เออเออเออ
ฝากไว้นะแล้วก็สองเรื่อง
เออ
สองเรื่องนะ อาจจะแบบ
อืม
เอ่อ รสชาติคล้ายๆกัน หมายถึงว่ารสชาติโรตีโรตีโรตี
อ่าอ่า โรตีใกล้เออ
เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็
เออเออ
มันก็จะมีความสวยงามในแต่ละเรื่องที่มันแตกต่างกันเนาะอ่ะ
อืมอืมอืม
ดูไว้เพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็
อ่า
เก็บไปคิดด้วย
ได้
ฝากไว้ละกัน สำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสสวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย